ถ้าจะรับอะไรเพิ่มสั่งได้เลยนะคะ
ไม่อะตา หนูไม่อยากไปทำงานกับกำนัน
มาเร็ว
ลุง ลุงอย่าบังคับหนูสิ
กำนันเขาจะฝากงานให้อย่าดื้อนะฝน ฝนไปเร็ว
โอ๊ยลุง โอ๊ยลุงปล่อย ลุง
นั่ง สวัสดีครับกำนัน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะลุง
ฝนสวัสดีกำนันสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะหนู หน้าตาจิ้มลิ้มนะเนี่ย
คนนี้เหรอลุงที่จะให้ลูกชายฉันฝากงานให้
คนนี้เหรอครับคุณนาย ผมรบกวนด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพ่อกำนันเขาจัดการให้เอง ว่าแต่
อ๋อผมไม่ลืมหรอกครับ เนี่ยครับเงินห้าหมื่น ช่วยผมด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงจ้า อ่ะลูก ไม่ต้องนับหรอกลุงเขาไม่โกงหรอกลูก
นี่ลุง ไม่ต้องกลัวนะ ไอ้ที่ที่โดนโกงไปอ่ะเดี๋ยวผมจัดการให้ไอ้ผม มันเป็นคนรักความยุติธรรมซะด้วย
ขอบคุณครับกำนัน
หนู มาหากำนันนี่เร็ว
ฝนไปสิกำนันเขาไม่ทำอะไรหรอก
นี่สิ
ลุง หนูไม่อยากทำงานแล้วลุง ไม่เอาแล้วลุง กลับบ้านกันเถอะนะลุง
ไม่ทำงานแล้วจะเอาอะไรกินลุงเลี้ยงหนูไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวหนูไปหางานทำที่อื่นก็ได้ กลับบ้านเถอะนะลุง นะลุงนะ
ฉันจะฝากเด็กทำงาน เธอมายุ่งอะไร
ไม่ต้อง ฉันขอรับเด็กคนนี้เป็นพนักงานในร้าน ให้เงินเดือนหนึ่งหมื่น โอเคไหมคะลุง
ได้เลย ลุงไม่มีปัญหาจ้ะ
มื้อนี้ฉันขอกินฟรี
เรื่องอะไร คนทำมาหากิน ทำไมต้องมาขอกินฟรีด้วยคะ
ทำไม ลูกชายฉันเป็นคนใหญ่คนโตมากินฟรีทั้งทีเจ้าของร้านอย่างเธอมีปัญหาหรือไง
กำนันครับและเรื่องของผมกำนันจะจัดการยังไงล่ะครับ
อ่ะลุง มานี่ครับ ใกล้ๆลุง อ้าวยิ้ม เดี๋ยวผมส่งรูปให้ ลุงเอารูปเนี้ยไปโชว์คนที่มันโกงที่ลุง แค่นี้มันก็กลัวแล้ว
อะไรกันแค่นี้เองเลยครับกำนัน
ใช่ ทำไมอ่ะลุง
ผมคิดว่า ท่านกำนันจะใช้กระบวนการยุติธรรมช่วยเหลือผม
แล้วทำไมอ่ะลุง มีปัญหาเหรอ
ออม
พี่มิว
แล้วผมขอเงินคืนได้ไหมครับ
ไม่ได้ ถ้าอยากได้ ก็ไปฟ้องเอา
ถ้างั้นผมจะไปแจ้งความ
เชิญ เชิญเลย ไปเลย เชิญ
เกิดอะไรขึ้นเหรอออม
ลุงเขาโดนโกงที่ แล้วมาให้กำนันช่วย กำนันแค่ถ่ายรูป แล้วก็เรียกห้าหมื่น แถมยังมาแบ่งกินฟรีอีก
มีปัญหาเหรอ มานี่ดิ มา มันนั่งเป็นเพื่อนพี่หน่อยน้อง
อย่าไปเลยพี่มิ้ว
ไม่เป็นไร
ทำงานอะไร เห็นตัดผมเกรียนๆ
รับราชการครับ
ข้าราชการ โอ๊ย เหมือนกันเลยน้อง ถูกโฉลกถูกโฉลก แล้วสังกัดอะไร
ท้องถิ่นครับ
ฮะ พวกเดียวกัน โอ๊ยแล้วก็ไม่บอก แล้วประจำที่ไหน
ที่นี่ครับ
ที่นี่ อืม
ผมเพิ่งย้ายมาครับ
แล้วมีใบส่งตัวหรือเปล่า
มีครับ
เลือกตามนายให้ถูกนะไอ้หนู เป็นลูกน้องลูกชายฉันน่ะสบาย
นี่ครับ
สวัสดีครับ
พ่อกำนันเขาเป็นใครทำไมพ่อกำนันต้องไปไหว้เขาด้วยล่ะลูก
เขาเป็น
เป็นใครลูก
เขา เป็น เป็น
เขาเป็นใครวะแว
เป็นนายอำเภอคนใหม่ครับคุณแม่
นายอำเภอ
ผมจะรายงานเรื่องของคุณไปทางจังหวัด
ไม่ละครับนายอำเภอผมขอโทษครับ
กำนันรีบกลับกันเถอะลูก ไปลูกไป ฝากคืนลุงด้วยนะ
เดี๋ยวก่อน จ่ายค่าข้าวมาก่อน
แม่เอาตังค์มาหรือเปล่า
ไม่มี ขอติดเอาไว้ก่อนนะสัญญาว่าจะไม่ลืม ไปลูกไป
หืม หอมมาก พ่อจ๋า ข้าวไข่เจียวสูตรออมชวนชิมมาแล้วจ้ะ มาชิมก่อนจ้ะพ่อ สูตรใหม่เลยนะ
ขอบใจจ้ะ
อร่อยไหมจ๊ะพ่อ
อร่อยลูก นี่ออม ถ้าลูกทำเป็นแต่ไข่เจียวแล้วอนาคตลูกจะทำอะไรกินนะ
หนูก็จะทำไข่เจียวกินยังไงล่ะพ่อ
โรงงานเก่าที่หนูทำงานเจ๊งมากี่เดือนแล้ว หนูจะอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ
หนูก็จะไปเป็นแม่ค้าขายข้าวไข่เจียวยังไงล่ะคะพ่อ
แต่พ่อไม่เห็นด้วย เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพ่อจะฝากหนูกับเจ้าของโรงงานที่พ่อทำงานอยู่ดีไหมลูก
ไม่เอาพ่อ หนูอยากขายข้าวไข่เจียว มันเป็นความฝันของหนู
ไม่ได้
ทำไมล่ะพ่อ มันก็เป็นอาชีพสุจริตอาชีพหนึ่งนะคะพ่อ
แต่กำไรมันน้อย ถ้าทำแบบนั้นแล้วเมื่อไหร่หนูจะมีอนาคตที่ดีลูก
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร ถ้าเราตั้งใจ มันก็มีอนาคตที่ดีได้เหมือนกัน
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ถ้าหนูไม่ไปทำงานกับพ่อ ก็ตัดพ่อตัดลูกกันไปเลย
พ่อ
ลูกสาวผมคนนี้ครับที่จะมารบกวนฝากเจ้านายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ได้สิ ไม่มีปัญหา
ขอบคุณมากเลยนะครับนี่รีบขอบคุณเจ้านายพ่อสิ
ขอบคุณค่ะ
เออ นี่คือมิล
ครับเจ้านาย
เดี๋ยวคุณช่วยสอนงานเขาด้วยนะคะ
ครับ
ตั้งใจทำงานนะลูก
รู้แล้วค่ะพ่อ
ไข่เจียวน่ากินมากเลยค่ะพี่ออม
อาหารที่พวกเราทำมาก็พอกินแล้ว ออมไม่ได้ลำบากทำไข่เจียวเพิ่มเลย
ไม่เป็นไร ออมอยากทำให้กิน ออมจะได้โชว์ฝีมือไข่เจียวแสนอร่อย
งั้นฟ้าไม่เกรงใจแล้วนะคะพี่ออม
เป็นไง
อร่อยมาก สุดยอดไปเลยพี่ออม
อืม กินอะไรกันเนี่ย กลิ่นหอมเชียว
อ้าว เจ้านายมาทานด้วยกันไหมคะ
ฟ้า จะดีเหรอ เขาเป็นถึงเจ้านายเราเลยนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันไม่ถือ งั้นฉันขอร่วมวงด้วยคนนะ
เชิญเลยค่ะ
อืม ไข่เจียวน่ากินมากเลยนะเนี่ย
ลองชิมดูไหมคะ ฝีมือออมเองค่ะ
อืม
ลูกสาวผมไม่ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าครับเจ้านาย ผมขอโทษด้วยนะครับ
เปล่าจ้ะ ไม่ได้ทำอะไร ออมก็ทำไข่เจียวอร่อยมากเลยนะ ตอนแรกฉันกะว่าจะไปกินข้าวข้างนอก แต่พอได้กลิ่นไข่เจียวไป ฉันเลยต้องมาขอกินกับทุกคนนี่แหละ นี่ถ้าไปเปิดร้านข้าวไข่เจียว ดูท่าจะรุ่งนะ
จริงค่ะลุง อร่อยมากเลย
พ่อ
พ่อรู้เรื่องที่หนูไปลาออกแล้วนะทำไมหนูถึงได้คิดแบบนี้
ก็งานตรงนี้มันไม่ใช่ทางของหนูไงพ่อ
ถึงไม่ใช่แต่บางครั้งเราก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอด
แต่หนูจะทำให้พ่อรู้ว่า ถึงหนูจะเปิดร้านขายข้าวไข่เจียวหนูก็อยู่รอดได้
แต่มันไม่มีวันเป็นไปได้ ได้ ถ้าหนูไม่เชื่อพ่อ ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพ่ออีกต่อไป
พ่อ หนูขอร้อง ขอหนูไปทำตามความฝันของหนูเถอะนะคะพ่อ นะคะ
แกอยากจะไปไหนก็ไป ต่อไปนี้ฉันจะไม่ยุ่งกับแกอีก
นี่ลุง
ครับ
พ่อ มีหน้าที่ support ลูก ตามเส้นทางที่ลูกต้องการเดิน เพราะบางครั้ง เราไม่รู้หรอกว่ามันถูกหรือมันผิด แต่ถ้ามันผิดเราก็ช่วยกันดึงกลับ แต่ถ้ามันถูก เราก็ต้องส่งเสริมเขาไม่ใช่เหรอคะ
ครับ
อืม
พ่อ กินข้าวหรือยังจ๊ะ
พ่อลูกคู่นี้ต้องทะเลาะกันแน่ๆเลย อุ๊ย ฟ้าขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มีประชุมด่วน เรารีบไปกันเถอะค่ะพี่มิว
อืม เดี๋ยวเรามานะออม
ตอนนี้บริษัทไปไม่รอด ฉันมีเงินให้แค่นี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะมีใครฟ้องเพื่อที่จะเรียกเงินเพิ่ม ฉันก็ยินดีนะ ฉันจะยอมขายทรัพย์สินมาให้ แต่ถ้าไม่พอ ฉันคงต้องยอมติดคุก
ผมเข้าใจครับ
ฟ้าเข้าใจค่ะ
ผมก็เข้าใจครับเจ้านาย
ฉันขอบใจทุกคนมากเลยนะ ขอบใจมากๆ
เป็นไงบ้าง มีอะไรกันหรือเปล่า
บริษัทเจ๊งแล้ว พวกเราตกงานค่ะพี่ออม
พ่อ เป็นไงบ้างคะ
เส้นทางที่หนูเลือกเดิน มันถูก แต่เส้นทางที่พ่อเลือกเดิน มันจบแล้ว
พ่อ
หนูเอาเงินนี่ไปขยายกิจการ พ่อจะเป็นคนคอย support หนูเอง
ขอบคุณนะคะพ่อ ที่เข้าใจหนู หนูรักพ่อนะคะ
พ่อก็รักลูกเหมือนกัน